นี่ ไหนว่าท่านป่าบูดมาควักครับเป็นไหมนี่ครับไปปัตตภีห้าดาวเลยพี่น้องเอ้ยไหนว่าท่านพามาควักโดยเฉพาะเลยครับเห็นไหมครับเดี๋ยวให้เลย มาแล้วก็ต้องแลให้นิดแล้วเลยครับ ย่อยจริงไม่จริงนี่ควักมันตั้งครึ่งโลครับเห็นไหมเดี๋ยวปอกไอ้นิดเลย แล้วว่าเนื้อสดไม่สดเนื้อดีไม่ดี เอออ่าได้เลยจัดเจน เห็นไหม แน่นไม่แน่นนะครับพี่น้อง
เวลาก็ปัก
แล่ตาอือ
ปักได้เลยเคยหมายโตก็ใหญ่กัน
นี่นี่คนคนอยากคนอะไรตัวคนอะไรนี่คนคนอะไรคนคนม้อยอะไรคนอะไรคนอะไรนี่
โอ้โห
ผมโพดได้เลขพิษนะว่าคนม้อยอ่าเลขว่าชาติเคยนี่ไม่ได้นี่นี่คือคนโพดเนี่ย เนี่ยนะครับอืมเห็นไหมครับ อืมเลยนะความแน่น เห็นไหมบอกปัตตาปีห้าดาวเลยครับพี่น้องอืมเห็นไหมนี่ กำเลยกำเท่าด้อยเลยเด็กเท่าด้อยถ้าเป็นกำเป็นกำเห็นไหมครับนี่เห็นไหม เลยแต่เม็ดแน่นเปรียเปรียเดี๋ยวว่านไม่ว่านเดี๋ยวต่อไม่เลยนะ ว่ากินตึงร้อยขนาดไหนเคยซื้อไปบวชเคยสั่งไปในที่ชนติดต่อได้นายวัวสั้นสี่ขีดก็เยอะตรงนั้นติดต่อได้เลยครับส่งเม็ด ตัวที่ชนเลยครับบริเวณนี้ที่ชนถาล่าไปไอ้ช่างมาครับหรือใครต้องการ ใจ ปัตตาปีห้าดาวก็ติดต่อเฟซ วีระ ด้วงใสได้เลยครับ อ่าวันนี้มีโพสต์ใกล้แล้วครับมีโพสต์ใกล้แล้วเลยครับวันนี้ทุกไปเต็มเลยว่าเจ้าวุฒิแล้วดิ เห็นมาอืม
ไม่ว่าที่บ้าน
ต้องรู้ต้องรู้อาทิตย์เพิ่งไอ้ไอ้นี่กี่บาทนี่ผัดนี้กี่บาทนี่ ไอ้นี่กี่บาทเลยปอกแล้ว
สามสิบบาท
ตีปอกแล้วสามสิบตีเป็นตุ้ง อ่าห้าสิบบาท โลหนึ่ง
สองโล
สองโลสองโลห้าสิบจังหวะ
สี่โลร้อย
โอ้ที่โลร้อยโอ้ร้อยล้าวอ่ะ
ไอ้บางดี
อ่าใช่บางนี้ครับเตรียมตัวใช่บางนี้วันนี้กวดท่านตรงตึงหน้าบ้านแล้ว